วันนี้นะคะมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคน ล่าสุดเนี่ยคือเราไปเที่ยวกันที่ Hua hin แล้วระหว่างทางขับรถกลับบ้าน เราก็ได้แวะร้านนะคะ แม่กิมลั้งใช่ไหมเพราะว่าอยากซื้อแบบของกลับไปฝาก
เป็นประจ
แล้วก็ หาขนมทานกันเล็กน้อย ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะน้องทำดีกับน้องคิดดีหลับอยู่บนรถพอดี เราก็เลยอุ้มแค่น้องพอดีลงไปนะคะ สักพักเดินซื้อของกันอยู่ปกติ พี่เลี้ยงโทรมาบอกว่าน้องคิดดีร้องตื่นใช่ป่ะป๊าก็เลยเดินไปหาคิดดีป่ะ
ำใช่ แล้วก็ไปอุ้มมา
ตอนนั้น ไปอุ้มมาแล้วไงต่อ
แล้วก็ ก็พาเขาเดินวนด้วยเพราะว่าเรายังซื้อของไม่เสร็จ อืม
ก็คือพอเข้ามาเดินซื้อของพีทก็เหมือนไปเลือกของตรงสักฝั่งหนึ่งไกลๆจากปาล์มอะแต่ปาล์มอะ
อ่า อยู่ตรงแคชเชียร์
กำลังอยู่ตรงแคชเชียร์แล้วกำลังจะจ่ายเงินแล้ว
อืม
ทีนี้ป๊าก็ตะโกนมาบอกว่า เนี่ยให้แม่ไปเก็บ
เดินมาเก็บรองเท้าแตะ
รองเท้าลูกให้หน่อยเพราะว่าฮีแบบว่าก้มไม่ได้ก้มไม่ไหวเนาะด้วยความอุ้มลูกอยู่ปามก็โอเคโอเคเดี๋ยวไปเก็บให้เพราะว่าพีชจะเดินพาลูกกลับไปที่รถแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ปามก็เดินไป เดินไปปาก็เห็นรองเท้าน้องแล้วปาก็หยิบขึ้นมาก็เก็บขึ้นมาตามปกติแล้วเราก็รีบไปจ่ายตังค์แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ออกไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นออกไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ไป ได้ครึ่งทาง ไปได้เออประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงออกไปครึ่งชั่วโมงก็เหมือนน้องพอดีอ่ะเขาก็เริ่มเหมือนไม่อยากนั่งคาร์ซีทเนาะ
เพราะเขาไม่หลับมาตอนขึ้นรถ
พอเขาไม่ได้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนนั่งคาร์ซีทแบบเรียบร้อยมาสักชั่วโมงแล้วเด็กก็ต้องการที่จะแบบออกจากคาร์ซีทแล้วแหละ
จริงๆชั่วโมงนี้เก่งแล้วนะ
เป็นเรื่องแบบปกติแต่ขาไป
อืม
smooth มากเพราะเราจะขึ้นรถตอนง่วงเขาก็จะหลับยาวกันจนถึงที่ตลอดทีนี้พอ
ล้อมันเยอะไปแล้วอืม
ร้องปุ๊บป๊าก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราแวะปั๊มหน่อยปกติจริงๆสถานการณ์ช่วงนี้เราก็จะยังไม่ค่อยอยากแวะปั๊มเท่าไหร่นะคะแต่ด้วยความที่เราก็อยากให้ลูก relax อยากอุ้มลูกออกมาพัก
มันจำเป็นน่ะ
ก็ลงมาแวะปั๊มกัน
อืม
มีเซเว่นอยู่ข้างหน้าซึ่งคนก็ไม่เยอะเนอะตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวให้ลูกไปหาขนมหาอาหารทานกันบนรถ
เพราะช่วงนั้นมันจะค่ำแล้ว
เป็นมื้อเย็นไปเลยระหว่างที่ขับรถกลับบ้านไม่อยากแวะร้านอาหารที่ไหนแล้ว
อืม
ทีนี้ <laughs> พ่อกำลังจะลงจากรถทุกคนใส่รองเท้าเสร็จคิดดีก็คือ
ใส่แมสใส่ อะไรเรียบร้อย
<laughs> มองไปที่รองเท้าคิดดีแล้วคิดดีก็บอกรองเท้าคิดดีอยู่ไหนคะอะไรเงี้ยเหมือนวางอยู่ตรงนั้นแต่อยู่แค่ข้างเดียวคือมีแค่ข้างเดียวซึ่งเราก็เฮ้ยตกใจแล้ว
คู่เก่งคู่เก่ง
เอ้ยก็คือตอนที่ป๊าบอกให้เก็บรองเท้าเนี่ย
ฉันก็ ก้มดูที่ใต้เก้าอี้คิดว่าเออน่าจะมี ปรากฏอืม
คือ สรุปเนี่ยปาหมาเข้าใจคิดว่า รองเท้าตกแค่ข้างเดียวแต่สรุปแล้วคือตกสองข้าง
แต่ฉันเดินไปก่อนไง
ใช่ไหมแต่คือป๊าเดินไปก่อนแล้วแล้วแบบเหมือนเราก็ไม่ได้คุยกันอะว่าเออรองเท้าลูกแบบ
ว่าให้เก็บสองข้างนะอ่า
เก็บสองข้างนะเพราะป้าเหมือนมองไปแล้วว่าที่พื้นอะมีข้างเดียวแล้วตอนนั้นก็รีบมากสรุปอีกข้างหนึ่งกระเด็นไปอยู่ใต้โต๊ะขนมของที่ร้านแม่กิมลั้งเราก็แบบเฮ้ยทำยังไงดีเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ปาแบบซื้อมาใหม่ให้ลูกเป็นรองเท้าแตะแบบรองเท้าแตะ mermaid ของเขาที่แบบซื้อเพื่อเตรียมมาเที่ยวทะเลก็เลยกลายเป็นรองเท้าเก่งคู่ใหม่ของเขาพอดีเขาก็แบบ
บอกความจริงไปเลยว่าราคามันสูง
เออ แล้วด้วยความที่อ่ะนิดนึงตรงที่ว่าเราอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยราคามันคู่ละเกือบพันเลยนะรองเท้าอ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีลูกก็แบบถามหาและเริ่มจะแบบงองแงแล้วไม่ยอมจะใส่รองเท้าคู่นั้นให้ได้
อืม อืม
ตอนที่ลงไปเซเว่นอ่ะเขาก็ไม่ยอมเลยนะใส่รองเท้านั้นหนึ่งข้างแล้วก็เอาคู่อื่นมาใส่อีกหนึ่งข้างปอมก็โอเคไม่เป็นไรเอาตามที่ลูกสบายใจไม่อยากให้เขาร้องงองแงก็แปลว่าใส่แบบรองเท้าแตะคู่ใหม่ข้างหนึ่งแล้วก็มีรองเท้าอีกข้างหนึ่งเป็นส้นสูงบาร์บี้
เปิดรูปให้ดูหน่อยเปิดรูปให้ดู
เออคือมีถ่ายรูปไว้ เพราะว่า เข้าไปที่เซเว่นอะแล้วป้ามอะก็แอบขำเพราะเหมือนกลายเป็นว่าเฮ้ยก็รู้สึกแบบเซ็งตัวเองนะว่าทำไมตัวเองแบบไม่หยิบมาอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ย
ไม่แล้วฉันก็บอกไม่รอบคอบด้วย
จะให้ดูนี่ว่าเขาก็เลยกลายเป็นใส่รองเท้าแตะข้างนึงบาร์บี้ข้างนึงเนี่ยอยู่ในเซเว่นหน้ามู่เลยอันนี้นะคะ
<laughs>
ซึ่งอ่ะโอเคขึ้นรถมาเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็รีบปฏิบัติการตามหารองเท้าลูกคืนนะคะ
ไม่แต่ตอนแรกฉันบอกว่าเออช่างมันเถอะเขาแบบ
เออ ใช่
มันก็ไม่น่าจะสะดวกหรอก
คือตอนแรกอะเราก็คิดในมุมว่าเออ เราก็ไม่ได้อยากรบกวนคนอื่นเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าลูกเราอะก็อยากได้รองเท้าคืนด้วยเป็นคู่เก่งของเขา
มันเป็นคู่เก่งเขาอ่ะ อืม แพงด้วยก็บอกไปเลย
แบบนี้สีนี้ไซส์นี้แล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงมากอีแม่ก็ด้วยความงกนิดนึงก็เลยรีบขึ้นมาหาเบอร์โทรที่ร้านพอดีแบบว่าแม่กิมลังอะ
เขาไม่ได้เออมันไม่มีที่ถุงเนาะ
เขาไม่มีที่ถุงก็นั่ง search ไปแบบหาเว็บอ๋อเขาก็จะมีเพจ Facebook เนาะแล้วก็จะมี
อ่า
Line แอดโชคดีมากมีเบอร์โทรมี Line แอดตอนแรกอะมีเบอร์โทรรีบโทรไปก่อนเลยโทรไป สองเบอร์ไม่มีคนรับเลยก็กังวลใจแล้วทำไมไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย add ไลน์แอดไป add ไลน์แอดไปก็เข้าไปทักแล้วเขาก็บอกว่าเออให้โทรติดต่อได้ที่สองเบอร์นี้ได้เลยแล้วปั๊มก็เลย
หมายถึงตัวแอดมินน่ะเหรอ
ใช่ตัวแอดมินบอกว่าให้โทรเข้าเบอร์นี้ได้เลยแต่ปาล์มอ่ะก็บอกเขาว่าโอเคโทรไปแล้วหลายรอบเขาไม่รับเลยอะไรอย่างเงี้ยแอดมินก็น่าจะไปบอกทางเจ้าของเบอร์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะสักพักเขาก็โทรกลับมาแบบไม่นานเลยอ่ะโทรกลับมาแล้วก็ พูดคุยกันเราก็เลยบอกไปว่าเราทำรองเท้าแตะลูกตกไว้เป็นรองเท้าแบบสีฟ้า mermaid อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบช่วยดูให้หน่อยที่สาขานี้เพราะจริงๆเขามีตั้ง 5-6 สาขาตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าชื่อสาขาอะไรแต่ก็โอเคจำได้เป็นสาขาที่มีตัว
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนอยู่หน้าร้าน
เหมือนเขาตั้งใจให้มันเป็นเอกลักษณ์อะ
แล้ว ใช่ใช่แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็รีบบอกว่าโอเคเขาแบบน่ารักมากเลยนะบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะรีบแบบโทรถาม ที่หน้าร้านให้เลยตอนนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าคนที่คุยอ่ะแบบ เป็นใครนะคะแต่เขาก็
ฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ด้วยนะ
แบบรีบร้อนในการโทรตามแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังด้วยแหละกับรองเท้าแตะคู่เดียวแบบแบบเขาไม่น่าจะมาสนใจอะไรเงี้ยเนาะเขาก็โทรไปเขาบอกโอเคค่ะเดี๋ยวรีบโทรให้เลยพอโทรไปที่สาขานั้นเขาบอกว่าโทรกลับมาบอกว่ารองเท้ายังอยู่เราก็โล่งใจมากอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักมากเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเขาส่งไปรษณีย์กลับมาให้
อืม
อ่ะเราก็ดีใจแหละได้คืนแน่นอนก็
ก็ต้องขอบคุณเขาอะเนาะ
คุยกันไปก็ต้องรู้สึกขอบคุณรู้สึกขอบคุณเขาที่เขาแบบเต็มใจที่จะส่งไปรษณีย์กลับมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้ พอดีจังหวะอันนี้คืออาจจะแบบอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคือปาล์มเข้าใจมาอาจจะมีผิดพลาดกันได้คือเหมือนกับว่าทางร้านคิดเงินผิดไปประมาณ120 บาทปามก็เลยบอกทางร้านไปทางร้านก็รีบบอกเลยว่าขอเลขบัญชีเขาก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วว่า
เขาก็ไปเช็คก่อน ไม่เขาไปเช็คก่อนว่าจริงไม่จริง
คิดผิดไปจริงอะไรอย่างนี้เนาะเราไม่ได้ของอันนั้นมาจริงอะไรเงี้ยแล้วเขาพอดีใส่แบบ ข้อมูลเกินมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วปามก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้เป็นค่าส่งไปรษณีย์เพราะมันประมาณแค่120 บาทเนาะ ปามก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องส่งไปรษณีย์เก็บไว้ส่งไปรษณีย์
เพราะเราก็รบกวนเขาอ่ะอืม
วันเนี้ยเขาก็แบบ ช่วงเช้าอ่ะส่งแบบตัว tracking มาให้เรียบร้อยเลยว่าแบบส่งไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วนะอะไรเงี้ยค่าส่ง80
ก็เหรอ
บาทแล้วเหมือนมันยังมีส่วนต่าง40 บาทใช่ไหมทุกคน เขาก็แบบขอบัญชีเพื่อจะโอนเงินคืนแหละอะไรเงี้ยก็น่ารักแล้วปาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่ารู้สึกว่าทำให้ร้านค้าเสียเวลาต้องออกไปส่งไปรษณีย์ให้ปามก็คือไม่ต้องโอนคืนนะ
อืม ช่วยช่วยกัน
40 บาทเหมือนช่วยๆกันอ่ะเขาก็ขอบคุณกันไปแล้วพอช่วงเย็นน่ะไปรษณีย์ก็มาถึงนี่นะคะก็คือเป็นกล่องนี้แหละนี่เลยเป็นกล่องไปรษณีย์นะคะ
นี่ไงดูผู้ส่งเลย
ส่งมาเนี่ย
แม่กิมลังหน้าข้างหลังตัวเอง
จากร้านแม่กิมลังนะคะเนี่ยผู้ส่งเนี่ยส่งมาจากจังหวัดเพชรบุรีเลยเนาะทีนี้ปามก็เปิดมาในกล่องปามก็แบบรองเท้าคู่เดียวทำไมกล่องใหญ่ขนาดนี้
อืม ไม่ฉัน น่ะเป็นคนเอามาแล้วฉันก็บอกว่าเฮ้ย่ตัวเองรองเท้าลูกทำไมกล่องมันใหญ่ขนาดนี้
ใช ใช่แล้วคือเปิดมาโอเคมีถุงนึงใส่รองเท้าเดี๋ยวก็ให้ทุกคนดูรองเท้าอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ารองเท้าคู่ไหนแบบไหนอย่างไรก็คือรองเท้าแตะคู่นี้เลยค่ะถ้าเด็กๆคือยี่ห้อเนี้ยถ้าทุกคนแบบเคยเห็นในห้างอะรองเท้าอะไรของเด็กรองเท้าแตะ
ไม่แต่นี่คือเขาห่อไว้อย่างดีนะ นี่คือยี่ห้ออะไรอ่านให้ฟัง
คู่ละเกือบพัน คือไม่อ่านยี่ห้อไม่ออกเหมือนกัน HABA
ฮาเออตอนจนตอนนี้ฉันก็ยังไม่ออก
คือแบบหรือเราไม่เคยตั้งใจอ่าน
ฮาวายฮาวายาน่าฮาวายเอียนอะไรก็ไม่รู้อะเออ
ฮาวายเอียนอะไรอย่างนี้พิซซ่าหรือเปล่าเนี่ยค่ะเป็นคู่นี้เป็นแบบรองเท้า mermaid ของเขา เราก็ได้คืนกลับมาเรียบร้อยแต่ทางร้านน่ารักมากคือส่งขนม
แล้วเขาบอกตัวเองก่อนปะ
ไม่ได้บอกคือเปิดมาคือเซอร์ไพรส์เลยว่ามีขนมมาให้เราอีกนะคะนี่ส่งขนมมาให้1 กล่อง
ทั้งที่เหมือนเราเป็นคนผิดนะเนี่ย
2อย่างทาไส้สับปะรดขนมโมจิแล้วก็ยังมีคุกกี้สิงคโปร์อีกนะคะอันนี้คือขอบคุณมากซึ่งจริงๆแล้วเราทำให้เขาเสียเวลาแต่เขาก็รู้สึกแบบว่าโอเคเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะส่วนต่างส่วนเกินหรือในส่วนที่เขาผิดพลาดไปในส่วนที่คิดเงินเกินมาเขาก็แบบมีการตอบแทนเรากลับมาตรงนี้แล้วก็ส่งของให้อย่างรวดเร็วมากก็ขอบคุณร้าน
เหมือนเขาก็มองว่าอ่ะตรงนี้เขาก็ผิดพลาด ซึ่งมันเกินจาก
ใช่หมายถึงมันเกินจากการที่เราแบบคาดคิดไว้ว่า
อืม แล้วก็มันเกินจากราคาที่เขาคิดผิดอ่ะ
ค่ะเพราะเขาก็ไม่ได้รู้จักเราไม่ได้อะไรเลยเนาะเหมือนแค่โทรกันไปว่าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณร้านแม่กิมลั้งมากๆเลยนะคะที่แบบว่าเหมือนดูแลลูกค้าเนาะแล้วก็แบบช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไม่แบบว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบไม่รับโทรศัพท์ก็ตกใจแล้วแต่พอได้ไลน์คุยกัน
เออเขาไม่รู้จักเราอืม ไม่แต่ก็ต้องทำใจอ่ะอืม
ใช่ก็อันนี้มากแล้วก็ยังส่งขนมมาให้ด้วยขอบคุณมากเลยจริงๆนะคะ
ไม่รีวิวไม่ได้
อะไรนะ
ไม่รีวิวไม่ได้
เหมือนแบบเนี่ยเลยต้องมารีวิวให้เลยนะคะเพราะว่าเราอะซื้อหม้อขนมหม้อแกง มาที่เราจะชอบซื้อประจำแล้วก็มีอะไรพวก snack อะไรอย่างเงี้ยอีกเล็กน้อยเนาะ
พวกปลาหมึกพวกอะไรพวกเนี้ยอืม
โอเคพวกปลาหมึกพวกของแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงไปอุดหนุน
โอเคก็ยังไงก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับ
แล้วก็ลองลืมรองเท้าไว้ก็ได้
ร้านแม่กิมลั้ง <laughs> ป้าบอกให้ลองลืมรองเท้าไว้เนี่ยได้ขนมกลับมาเพียบเลย
เออ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องเล่าประมาณเท่านี้แหละขอบคุณนะคะที่รับฟังกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
มันก็ยังถือว่ายังมีคนแบบดีๆน่ารักน่ารักอยู่เนาะ
ใช่เหมือนแบบ ในสังคมไทยอะเนาะเราก็ช่วยเหลือกันมีน้ำใจให้แก่กันแบบทำผิดพลาดอะไรกันไปก็อภัยให้กันได้บ้างนะคะโอเคค่ะไปละค่ะบ๊ายบาย